นภัสอินจาริยะครับผม
สวัสดีครับ หลายคนที่ทิ้งเธอไปไม่เจอเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม ลืมกัน ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอไปเสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอก็รอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวพร้อมๆกันว่าอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอรู้ทำไมกับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้า ไปสองภาษาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอกรีดหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่าลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ Yeah ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอรู้ทำไมกับฉันก็เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องภาษาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ดีใจมากนะฮะมาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค เพลงไหนร้องได้ช่วยกันร้องเพลงไหนอยากลุกขึ้นมาเต้นเต็มที่นะครับผมอย่านั่งนิ่งแบบที่ตั้มบอกเมื่อกี้นี้นะฮะอ่ะตอนนี้อยากฟังเสียงทุกคน อยาก ให้เธอรู้ทำไมกับฉัน เก็บเขา ที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปซ่อนไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจ ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจ คนที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปซ่อนไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่าอ่า ไม่พอไม่พอ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะฮะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทั้งหลายนะครับแฟนคลับน้องตั้มแฟนคลับพี่ฮั่นนะครับผมน้องมุกนะฮะแล้วก็แฟนคลับGuN_2_ครึ่งใจทุกคนด้วยนะครับวันนี้ งานนี้ชื่อว่า Grand Splendor Splendor นะครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับศูนย์การค้า Future Park นะฮะก็ต้องบอกว่าพอๆกับอายุผมเลยนะครับผม ผมก็เพิ่งจะ ประมาณ สิบแปดนะฮะที่ นะครับวัยกำลังแบบว่า น่ารักน่ารักเลยนะครับผม น่าค้นหาน่าเคี้ยวขย้ำนะครับผม วันนี้ก็ดีใจมากนะคนเยอะมากนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้แอบฟังตั้มแบบว่าเล่นผมไปเยอะมากนะ เล่นผมไปเรื่องอะไรบ้าง หลายเรื่องนะฮะหลายเรื่อง ผมเองก็เป็นคนที่เอ่อเป็นเป็นผู้ชายที่เป็นแมนนะฮะที่ไม่ได้แบบว่าเต้นแบบอะไรแบบ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ผมนะครับผม อ่าตอนนี้มาอยู่กับผม มาอยู่กับผมผมขอเล่นน้องบ้าง นะครับ แฟนคลับตั้มไม่เงียบนะฮะ นะครับ อ่ะ วันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่มาร่วมงานครบรอบ ยี่สิบ ปีในวันนี้นะฮะก็ขอให้ จ๋า ขอบคุณมากครับน่ารักเหรอ เขาก็รักนะ ก็ ขอให้ Future Park นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยไปเป็นร้อยๆปีเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอให้มีลูกค้ามาช้อปปิ้งเยอะๆครับเหมือนกับด้านหน้านี้ที่ ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทได้เลือกที่นั่งก่อนครับวันต่อไปใครที่อยากจะมานั่งเลือกที่หน้าๆเนี่ยอย่าลืมนะฮะช้อปปิ้งครบ หนึ่งพัน บาทคุณมีสิทธิ์มานั่งข้างหน้าเลยได้เห็นผมใกล้ๆได้มาจับมือแบบนี้ฮะ ด้านหลังยังช้าครับ เพราะว่างานนี้ก็ฟรีนะครับ สามารถเข้ามาในงานได้ตลอดเลยนะครับผมอ่ะเพลงต่อไปเพลงนี้ ขอมอบให้กับ หลายๆคนที่กำลังอยู่ในอารมณ์ของการขอร้อง ขอร้องคนที่คุณรัก หรือว่าขอร้องในเรื่องใดก็ตามนะครับผมแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นการขอร้องแบบ international นิดนึง เพราะว่า ชื่อเพลงว่า Please
ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่เธอไม่ได้รักกันแต่ฉันรัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้เธอคงต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
ตอนนี้อยากดูมือสวยๆจากทุกคนได้ไหมฮะด้านหน้า นะครับผมนี่ แบบนี้สิครับถึงจะเรียกว่ามีความสุขร่วมกันนะครับผมสวยงามมาก
รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งใจเธอก็มีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู ฉันรู้เธอเคยต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ
เอาคนน่ารักส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม น่ารักมากๆจริงๆด้วยนะครับ ด้านข้างขยับมาได้นะฮะเห็นผมหรือเปล่า
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ
เบาไป
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่ เธอ
ขอบคุณมากครับ เธอโปรด please นะครับมอบให้กับทุกคนและกันที่ มีความรักนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะอ้อนวอนคนที่ตัวเองรักนะครับไหนมีใครที่ ยังไม่มีแฟนบ้างในที่นี้ขอดูมือสูงหน่อยครับ เยอะมากนะครับไม่รู้ว่าแอปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ สนใจหนุ่มสุพรรณอย่างผมไหมครับผม